สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่บัณฑิตดีเด่น ปริญญาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พี่สุรชัยนิลขลัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ครับ อยากให้พี่เล่าประวัติและผลงานของพี่สักเล็กน้อยครับ
ครับ ผมนายสุรชัย นิลขลังนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขานาฏยศิลป์ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ ผลงานที่ผมดีใจที่สุดคือการไปแข่งปอมปอมเชียร์ครับ ระดับประเทศ จากนั้นได้รางวัลชนะเลิศครับ แล้วก็เอาไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับว่านักกีฬาของเขาทำงานกันยังไง การเต้นลีลาความพร้อมเพรียง เราก็เอามาปรับใช้ในมหาลัยเรา อาจารย์ก็ได้ความไปดูงานของเขาด้วยว่าเขาทำอย่างไร แล้วก็เอามาปรับใช้กับนักศึกษาครับ
พี่มีการแบ่งเวลาเรียนและเวลากิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ครับ ผมก็จะแบ่งเวลาเรียนกับเวลากิจกรรม เวลาเรียนผมก็จะเรียนตามเวลาที่มหาลัยให้ครับ ส่วนกิจกรรมถ้ามีกิจกรรมไหนที่ไม่ตรงกับเวลาเรียนนะครับ ผมก็
ครับ
ไปได้ครับ
ครับ
ใช่ครับ ไปร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมกับทางมหาลัยได้ครับ แต่บางกิจกรรมที่เราไม่สามารถได้ก็ก็เลี่ยงก่อนก็ได้ครับ
ก็เลย ก็ทำให้มันควบคู่กันไปได้ให้มากที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม ครับ พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้รับคัดเลือกเป็นบัณฑิตดีเด่นในครั้งนี้
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ เป็นนักศึกษาดีเด่นครับ
ครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ครับ เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผม ครับ พี่มีความตั้งใจทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างครับ
ครับผมนะครับ ตั้งแต่ผมเรียนจบมาครับ ผมได้ไปร่วมกิจกรรมหนึ่งกับทางที่ทำงานครับ เขาจัดกิจกรรมให้ไปบริจาคเสื้อผ้าบริจาคอาหารแล้วก็บริจาคเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็ก
ครับ ที่ด้อยโอกาส
ใช่ครับ
อ่า ครับผม ในที่ไหนครับ
ที่วัดถ้ำตะโกครับ
วัดถ้ำตะโก
ใช่ครับ เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดูที่เอาไป
แล้ว
อันเนี้ยครับไป
ก็คือมอบมอบโอกาสให้เด็กๆ
ใช่ครับ ไปมอบโอกาสให้กับเด็กๆครับ
ใช่ครับ แล้วในมหาลัยพี่ได้มีทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างไรบ้างครับ
ก็มีเหมือนกันครับ ก็ทางมหาลัยก็จะจัด เหมือนบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วให้กับเด็กๆที่ยากไร้ครับ
ครับผม เป็นกิจกรรมที่ดีมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ขอสนับสนุนให้พี่ทำต่อไปนะครับผม
ครับ
ครับ อยากให้พี่กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ครับ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบนะครับ แล้วก็ขอให้ บัณฑิตทุกคนมีสติกับการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะชีวิต ประจำวันการทำงาน หรือ กิจกรรมต่างๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีสติทุกครั้งนะครับ ถ้าเรามีสติเราก็จะผ่านทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาไปได้ครับ
ครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุรชัยนิลขลัง ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ